ขั้นตอนการตั้งนาฬิกานะครับ กดปุ่ม เลื่อนไปหาโหมดนาฬิกานะครับ อ่าตัวนี้ครับ แล้วก็กดปุ่ม ปุ่มนี้นะครับ ค้างไว้ จนจนกระพริบนะครับ ตั้งชั่วโมงครับ ตอนนี้ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ โอเค ตั้งนาทีครับ ปุ่มโอเคครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวกลับไปดูหน้าแรกนะครับ ตอนนี้ นาฬิกานะครับ สิบเก้าจุดสามศูนย์ น ต่อไปเป็นการ ตั้งโหลดนะครับ ให้เปิดปิด ตามนาฬิกานะครับ อันดับแรกเนี่ยต้องตั้งนาฬิกาให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ตอนนี้ตั้งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ขณะนี้เวลา สิบเก้าจุดสี่สอง น นะครับ เดี๋ยวจะทำการทดลองตั้งนะครับ ให้โหลดเนี่ย on ที่เวลา สิบเก้าจุด สี่ห้า แล้วก็ไปปิดที่เวลา สิบเก้าจุดสี่หก นะครับ แล้วก็ให้สังเกตโวลต์มิเตอร์ตัวนี้นะครับ จะมีโวลต์ออกมานะครับ ครับ อันดับแรก เลือกหา เมนู ที่เขียนว่า Set Load Mode นะครับ ตัวนี้นะครับ เข้าไปทำการแก้ไขตั้งค่าครับ กดขวาบนค้างครับ แล้วก็เลื่อนนะครับ เลื่อน เลื่อนหาที่มันเขียนว่าตรงนี้ครับ ที่เป็นรูปนาฬิกาอย่างเงี้ยครับกระพริบ on off Set Load Mode นะครับ ให้เลือกตัวนี้ครับ ครับ ครับ หลังจากนั้นให้ไปทำการตั้งเวลา on นะครับ อ่า นี่ครับ ตั้งเวลา on นะครับ เดี๋ยวผมจะแก้เป็น สิบเก้าจุดสี่ห้า นะครับ กดปุ่มขวาบนค้างไว้นะครับ โอเคครับ ต่อไปให้ปิดที่เวลา ต่อไปเลื่อนหาเมนู off นะครับ ตอนนี้เมนู on ให้ off ที่ สิบเก้าจุดสี่หก สี่หก นะครับ เข้าไปทำการกดแก้ไขกดปุ่มขวาบนค้างนะครับ สิบเก้า นะครับ สิบเก้า จุดสี่หก โอเคครับ จากนั้นออกจากเมนูครับ กดหนึ่งครั้ง อ่า ตอนนี้เวลา สิบเก้าจุดสี่สาม นะครับ เดี๋ยวรอที่ เวลา สิบเก้าจุดสี่ห้า นะครับ อ่า โวลต์ตรงนี้นะครับ จะขึ้นมานะครับ ขึ้นมาเท่ากับแรงดันของแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวรอดูครับ อ่า สิบเก้าจุดสี่ห้า แล้วนะครับ ตอนนี้โวลต์ ขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็ วนจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงเวลาที่เราตั้ง off นะครับ เมื่อกี้เราตั้ง off ไว้ที่เวลา สิบเก้าจุดสี่หก นะครับ เดี๋ยวรอดูว่าเวลา สิบเก้าจุดสี่หก เนี่ย โวลต์ตัวนี้นะครับ จะลดมาเป็นศูนย์หรือเปล่านะครับ อ่า สิบเก้าจุดสี่หก แล้วนะครับ ตอนนี้เห็นไหมครับโวลต์ เป็นศูนย์นะครับ แสดงว่าตอนนี้นะครับตัว MPPT เนี่ย สามารถเปิดปิด โหลดนะครับ ได้ตามนาฬิกานะครับ แต่อย่าลืมนะครับ นาฬิกาที่เราตั้งไว้เนี่ย ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรา off แบตเตอรี่นะครับ หมายถึงเครื่องดับอะครับ นาฬิกาจะต้องตั้งค่าใหม่ครับ มันไม่ได้มีการ memory ไว้ในเครื่องนะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวเครื่องต้องมีไฟเลี้ยงตลอดนะครับ ขอบคุณครับ